คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
กลับมากันอีกครั้งกับ Fishing War นะครับผมวันนี้เรามี point เริ่มต้นนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย point เนาะก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าแต่ขอเป็นหลังจากจบห้องพิเศษห้องนี้แล้วกันนะก็เหมือนเดิมแล้วกันคือผมไม่ยิงห้องพิเศษนะครับคณะขอไปผ่านไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเคมาลุยกันเลยครับผม มา ครับ
เจ้าคู่
มาเฮ้ยโอเคสายฟ้ามาครับผม ถอยดีถอยดีถอยดี สวยดิ
สายฟ้าจงลงมา
โอ้โหน้อยจัง ร้อยแปดสิบเองโอเคมาอุ้ยกบมาครับผมโอเคลูกรักหมายเลขสองประจำช่องนะครับ มา นี่ไง บอกแล้วว่าลูกรักหมายเลขสองป่ะวะดูดิขึ้นมาถึงสามพันสามร้อยเลยนะครับผมจากการยิงกบเมื่อกี้นะ โอ้โหลูกรักหมายเลขหนึ่งไม่ค่อยทำงานเลยเนี่ย อย่ายอมมันดิวะ มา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  โอ้โหไม่เข้าเลยครับผมไม่งั้นกบจะขึ้นเป็นลูกรักหมายเลขหนึ่งนะถ้าราชาเป็นอย่างเงี้ย เออทุกคนดูดี
โอ้ไม่นะ
โอเค
เจ้า
รอบนี้ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าจะติดหรือเปล่านะครับเพราะรอบที่แล้วได้ยิงเกินเนาะ โอ้โหคนเขาไม่ค่อยนิยมยิงกบกันนะเอาดีๆ แค่รอบนี้ไม่น่าติดครับผมโอ้เอ้ยมาดีแค่รอบเดียวเองลูกรัก
ยอดไปเลย ยอดไปเลย
อะไรวะ มาอีกรอบนึงเร็ว
โอ้ไม่นะ
นี่ไงสามอุ้ย เชี่ย ของจริงสามพันสองร้อยครับผมเมื่อกี้ เอาดีวะอ่ะมาขอราชาหน่อยดิรอบเนี้ย โอ้โหขอเปรียบเทียบเลยแล้วกันผมว่ากบแม่ง <laughs> คือมันได้แค่รอบเดียวก็จริงนะทุกคนคือราชามาทุกๆทุกๆเอทุกๆห้องก็จริงนะแต่ผมว่า ใช่กบแม่งดีกว่าว่ะเพราะมันก็เป็นบอสประจำห้องอะเนาะยังไงผมมันก็ต้องเดียวอยู่แล้วอะเออ อันนี้คือแบบมันเห็นจะจะจะเลยอะรอบเนี้ย โอเคตอนนี้ก็บวกมาถึง สี่พันเก้าร้อย นะครับผมถ้าต่ำกว่า สี่พัน อีกรอบเนี่ยผมพอเลยแล้วกันนะคราวนั้นนี่ก็เป็นการยิงกบครั้งสุดท้ายของผมนะครับ
โอ้ไม่นะ
มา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 โอ้โหรอบนี้โดนยิงไปแล้วผมไม่เป็นไร
โอ้ไม่นะ
แต่ก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนไม่น่ามีอะไรแล้วนะก็กบมาสามตัวครบแล้วใช่ไหม แต่ว่าก็น่าจะจบห้องพอดีแล้วนะครับผมว่ามีจบห้องเร็วเนาะเพราะว่าผมก็ตีติดเขาก็ตีติดนะ
เจ้าคู่ควร
เฮ้ยไม่เป็นไรครับ น่าจบอู้น่าจบห้าพันได้วะ
สายฟ้าจงลงมา
ห้าพันเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งสองสี่ศูนย์น้อยจัง เท่ากับว่าเป็นห้าพันสองป่ะเฮ้ยก็ถือว่าได้อยู่โอเคไม่แย่เท่าไหร่ครับผมงั้นก็น่าจะจบที่ประมาณนี้นะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนดิหยุดดิไอ้เชี่ยทำไมไม่หยุดวะโอเค เสียเลยครับผมก็เหลืออยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะก็ถือว่าก็ยังโอเคนะครับผมแต่ถ้าเกิดผมยิงอย่างหนึ่งติดสัก ยี่สิบอะไรอย่างงี้ก็โอเคนะเออลองดูก่อนครับผม มาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ มันมาไหม ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะโอ้โหไม่ติดว่ะ โอเคก็คงต้องจบไปแล้วนะครับผมไม่น่ามีไม่น่ามีเข้าเพิ่มแล้วมั้งโอเคน่าจะห้าพันป่ะ เปิดถุงเนี้ย โอเคก็ได้ที่อ่ะห้าพัน point นะครับผมก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วกันนะทุกคนในรอบนี้นะครับงั้นวันนี้ผมว่าผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะเลยเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย